สวัสดีค่ะ อยู่กับทุ่งนาข้าวแล้วก็ลำน้ำคลองค่ะ ลำน้ำคลองก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ น้ำก็ยังมี เมื่อวานไหลไหลซ่าซ่าอย่างแรงเนาะ วันนี้ก็น้ำไม่มีแล้วนะคะ น้ำก็ลดลงแล้วค่ะ น้ำก็ไหลน้อยลงเพราะว่าแสงแดดนะคะ แต่ก็ยังมีน้ำไหลอยู่นะคะ น้ำไหลซ่าซ่าอยู่ บรรยากาศวิวนี่ตอนเช้าๆ แล้วก็แสงแดดมาอยู่นะคะ ช่วงนี้กับน้ำตกค่ะ น้ำตก น้ำตกนะคะ คนไม่ได้ตก <laughs> จ้า กับวิวน้ำตกนะคะ กับแสงแดดส่องใส่ใบหน้าเนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้อยู่กับวิวทุ่งนาข้าวค่ะ ธรรมชาติแบบบ้านๆเฮานะคะ อยู่แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มาเก็บรวงข้าวปนข้าวแกง แล้วก็มาอยู่กับลำน้ำคลองค่ะ อยู่กับธรรมชาติค่ะ เป็นลูกชาวนาค่ะ อยู่กับพื้นดินพื้นหญ้านะคะ กับน้ำธรรมชาติค่ะ ก็น้ำก็ไหลลงลกจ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 กอยู่นะคะ เป็นน้ำมาจากไสระบัวพันน้ำนี่ น้ำมาจากธรรมชาติค่ะ น้ำฝนค่ะ น้ำฝนนะคะ จากน้ำฝนก็ตกลงมาแล้วก็มาอยู่ที่ไหน อยู่ที่แปลงนาข้าวค่ะ อยู่ที่แปลงนาข้าวนะคะ ก็มีตะไคร่น้ำ นี่ค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะ อยู่กับลำน้ำคลองข้างแปลงนาข้าวนะคะ หน้าเขาบัวผันเลยนะคะ ก็อยู่วิวนี้เลยนะคะ ก็อยู่กับธรรมชาติค่ะ เย็นสบายลมพัดดีจังเลยนะคะ ก็เป็นถนนนะคะ รถก็จะสัญจรไปมาอยู่ค่ะ ก็เย็นสบายค่ะ จะอยู่กับน้ำนะคะ น้ำ น้ำมาจากแปลงนาข้าวแต่ละพี่โนแต่ละท่านเนาะค่ะ ก็จะมีการเปล่งหรือว่าระบายออกมานะคะ ระบายออกมาจากแปลงนาข้าวก็มาลงลำน้ำคลองค่ะ มาลงลำน้ำคลองเพื่อจะระบายออกจากแปลงนาข้าว ให้ต้นข้าวได้รับออกซิเจนให้พื้นที่ในแปลงนาข้าวได้แห้งค่ะ ต้นข้าวก็จะรวงข้าวก็จะได้แก่ค่ะ รวงข้าวก็จะได้แก่ แล้วก็จะพร้อมเก็บเกี่ยว เตรียมขึ้นเล้าขึ้นฉางต่อไปนะคะ เป็นการทำนาค่ะ ก็ดีใจที่สุดนะคะในช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ปลื้มปริ่มได้รับผลผลิตค่ะ ได้รับผลผลิตคือ ได้รับ ข้าวนะคะ ได้เม็ดข้าวนะคะทำมาตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่เดือนตั้งใจทำมาตั้งแต่พฤษภาเตรียมดินจนมามิถุนา มิถุนาก็เริ่มการทำไถหว่านลงพื้นที่แล้วก็ รอแล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ย แล้วก็ มาดูแลด้วยความทนุถนอมสุดท้ายเราก็ได้ผลผลิต รอคอยที่จะเห็นรวงก็เห็นรวงวันนี้บางครั้งก็ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ต้องรอดูให้เขาแก่ เต็มที่เลยนะคะ เอาขึ้น เราขึ้นช้างพู้นแหละถึงจะว่าเป็นข้าวของเราอย่างแท้จริงนั่นเองเนาะชาวนาก็รอคอยค่ะรอคอยนี่แหละ เป็นวันที่ เรารอคอยนะคะ เพราะว่าเป็นการผลิตข้าวค่ะ เป็นการทำนาข้าวก็รอคอยที่จะ ได้เห็นผลผลิตเนาะก็นี่แหละ ก็มานั่งรอนั่งคอยนั่งมองอยู่ทุกมื้อทุกวันนี่แหละ ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้เพจชาวนาศิรัญญาบัวผันนะคะ ก็ดีใจนะคะ มาชมลำน้ำคลองด้วยกัน ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้ะ